ครับพี่น้องครับ บักแงวบ่พอครับพี่น้อง <laughs> โอ้ สวัสดีครับ อยู่กลางไฮ่ ป๊าด ต้นนี้มาสูงแต่บัดนี่ พู้นครับ ต้มอยู่เทิงพู้นครับพี่น้อง พี่น้องสั่งมาหลายครับ บักแงว บัดนี้ก็เลย หาต้นนั้น ต้นนั้นเบิดแล้วครับ เอาบ่ทันนะครับ พี่น้องสั่งมาหลายโลซะเหลือเกิน ก็เลยได้มาขอซื้อนำพ่อใหญ่นำแม่ใหญ่นะครับ มาขอซื้อนำเพิ่นอยู่ต้นนี้กลางไฮ่นะครับ แต่ว่าสูงแฮงครับ แล้วให้สระแต้มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มา บักแงวบ่พอนะครับ พี่น้องสั่งเข้ามาหลายนะครับ ก็เลยมาหาเพิ่มอีกนะครับ ต้นหนึ่ง ขอซื้อนำเพิ่นนะครับ นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อ่ะ เบิ่งกันพี่น้องครับ คลิปนี้ครับ บักแงวสูงแฮงต้นนี่พี่น้องเอ้ย พู้นนะพี่น้องเอ้ย ความลำบาก ความลำบากของคนเอาบักแงวพี่น้องเอ้ย จะเป็นสูงหาย จับมันๆ เด้อเฒ่าเด้อ ต้นนี่สูงพี่น้องครับ พู้นนะ เดี๋ยวจะได้เอาลงมาจั่งเบิ่งนำกันนะครับ ครับพี่น้องครับ สูงแฮงครับ เอาเข่งมาใส่เอา เบิ่งความสูงของเพิ่นครับพู้นนะ ใส่ละคน ปู๊ย อยู่บักสูงเลยครับพี่น้องครับ บักแงวก็อยู่ปลายๆ พู้นครับ หายากแฮงนะครับพี่น้องเอ้ย บักแงวบ่แม่นหาง่ายนะครับช่วงนี้นะครับ ไปขอซื้อนำพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ บอกแม่ใหญ่แล้วนะครับ ก็เลยได้มาขึ้นเอานะครับ อยู่กลางป่ากลางดงพี่น้องนะครับ ต้นบักแงวก็สิ ส่วนมากก็สิเกิดอยู่นำไฮ่มันครับนี่ สวนยางไฮ่มัน นี่นะครับ แดดแฮงอยู่บางหันนะครับ อันนี้คือไร่มันสำปะหลังนะครับ มีต้นบักแงวอยู่กลางป่ามันกลางป่า ก็ได้มาขึ้นเอานะครับพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องแฟนคลับ FC ของเฮาสั่งมาหลายนะพี่น้องครับ ส่งนำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย ตัวนี้สิหน่วยใหญ่กว่าตัวเก่าอยู่ครับ ตัวนี้ลักษณะเบิ่งหน่วยนะครับ แต่ว่าขอซื้อนำเพิ่นนะครับ รุ่นนี้ก็สิใหญ่แน่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ จั่งว่ากันพี่น้องทักทายเข้ามานะครับเด้อ ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ รุ่นนี้สิเป็นรุ่นหน่วยใหญ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวฮอดบ้านจั่งสิให้เบิ่งนะครับว่ามันสิคนละอันนะครับ ตัวนี้กับตัวเก่านะครับ หวานบ่ โอเค ไป เดี๋ยวจั่งเบิ่งนำกันพี่น้องครับ เดี๋ยวลงมาจั่งเบิ่งครับว่าหน่วยใหญ่ในปานใดนะครับพี่น้อง รุ่นนี้ครับ บ่แม่นรุ่นเก่าครับ ตัวนี้รุ่นใหม่แล้วครับบัดนี้ ต้นนี้มีต้นเดียวอยู่กลางป่าครับพี่น้อง เอาลงมาล็อตแรก เอามาพี่น้องเบิ่งหน่วยมัน มา ได้ครับ อู้ หกสมองนี่ มา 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 มาพี่น้องมาเบิ่งหน่วยบักแงวนำกันครับ อู้ ระวังเด้อคนเด้อ ระวังเด้อ จับดีๆ จับมัน เอ๊บ นี่ครับ หน่วยบักแงว โอ้ แดงจึ่งขึ่งครับ หน่วยบักใหญ่ครับพี่น้อง ส่ำโป้มือพุ้นน่ะ โอ้ ส่ำโป้มือพุ้นน่ะ แต้มเอ้ย หน่วยใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ ส่ำโป้มือเลยครับ นี่ครับ เอาโป้มือมาเทียบเบิ่ง เดี๋ยวไอ้เอาเข่งตัวนี้เอาใส่นี่ก่อน เอาไปใส่รถก่อน โอ้ หน่วยนี่งามพี่น้องครับ รุ่นนี้ แดงจึ่งขึ่งสวยงามเลย หวานอมเปรี้ยวเหมือนเดิม นี่ โอ้ย หน่วยเบ้อเร่อเท่อเลย เอ้า เฮิบ โอ้เนี่ย โอ้ย ดกอยู่ดอก แต่ว่าหังเขาเจ้ามาเอาจนสิเบิดแล้วพี่น้องครับ พี่น้องลูกหลานเพิ่นมาเอานำแน่นะครับ มานำก้นหมู่เฮาครับ พอดีคิดพ้อว่าอยู่นี่มีก็เลยมาขอซื้อเพิ่นนะครับ เพื่อแฟนคลับ FC เฮา เบิ่งวิธีการขึ้น จับมันมาเด้อ อาเอ้ย อันตราย อันตราย โอ้ย เพื่อพี่น้องแฟนคลับ FC โดยเฉพาะพี่น้องเอ้ย เอายากปานใดก็ได้มาเอา อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้ไปใส่รถก่อนบัดนี่ เอาไปใส่รถไว้จั่งเอาเข่งกลับมาใหม่พี่น้องครับ พี่น้องกลับบัดนี่ โอ้ ขนอยู่นี่บักหลายเที่ยวนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เอาเมือบ้านพุ้นละเฮาบัดนี่ โอ้ ตาย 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 นี่ครับพี่น้อง เครื่องรถนี่ ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย โอ้ย เรียบร้อยพี่น้องครับ ไป เมือบัดนี่ อึ๊บ เต็มไปหมดเลย มะแงว มะแงว เอ้ย พ้อบ่บัดนี่ สำหรับพี่น้องสั่งมาได้หลายไปแต่พ้อบ่บัดนี่นะครับ ไป เข้าบ้านพี่น้องครับผม อ้าว ฮอดบ้านแล้ว ฮอดบ้านแล้ว โอ้ย เต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ละผู้อยู่บ้านผู้ใดแพ็คไว้ถ่า โอ้ นี่พี่น้องครับ เตรียมส่ง รอส่ง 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 นี่ ตัวนี้เป็นรังเลย ใส่ละนางเอกข่อย มาเด้อ ลุยต่อเฮา โอ้ ใส่เบียร์แล้วแม่ค้าข่อยมา <laughs> โธ่ แน่นอนแต่ว่า แม่นหยังอีกบาดนี่ ปุ้ย ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
มาแพ็คของ ป๊าดโธ่ มาฮ้อนๆ บัดนี้ มาพ้อตำกุ้งสดกับลวกกุ้ง โอ้ สะพอเพิ่นมีเบียร์กินละแม่ อิหยังน่ะ หอยนางรม ปื๊ดโธ่ เดี๋ยวก็ขนบักแงวลงก่อนบัดนี่ เออ ข้อยสิขนบักแงวมาให้ยายแปรสวมทานี่ แต้มมาแต้มเฮา ขน ขน ขนบัดนี่ โอ้ย เอาลงมาทางพี้เลยเฮาบัดนี่ กองจูนพูนพี่น้องครับบัดนี้มา คือสิพออยู่ดอกบัดนี้ ยังหลายโลอยู่ อันนี้รุ่นใหม่พี่น้องครับ เบิ่งสังเกตหน่วยรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าสิต่างกัน เบิ่งดูไอซี่ นี่ครับ
เก็บขยะทำให้เด้อ
หน่วยใหญ่นี่มาใหม่ครับพี่น้อง หน่วยน้อยนี่อันเก่าเมื่อวานนี่ ของอันอยู่ต้นเมื่อวานนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ กองจูนพูน โอ้ ผู้สาวมาขายบักแงวซอยนะผู้สาว โอ้ย ผู้สาวบ้านจัดลอยมีผู้งามอยู่ตัวนี่ ป๊าดโธ่ เหลือเลือกบ่เนี่ยบ่ มาสร้างว่าแต่ ทำอะไรจ๊ะ เติมเงินให้ผู้บ่าวบ่ หรือเติมเงินให้เจ้าของ โอเค เอาลงมา เอาแต้ม เอามาต่อ บ้านจารย์หลอยก็มีผู้สาวส่ำน้อยอยู่เด้อเนี่ย สาวส่ำน้อย สาวนักเรียน เป็นตาฮักตาแพง มาสิเทบักแงวก่อนพี่น้อง ไอ้ซี่เอามาเฮ็ดมาเร็ว เฮ็ดซอยป้าแปะเร็ว เฮ็ดซอยยายแปะเร็ว คนสาวๆ กำลังกินตำบักหุ่งอยู่ เขาสิมาเฮ็ดซอยอยู่นี่ เอาเป็นงา งาใหญ่หักออก เอาแต่งาน้อย เบิดแล้วบ่แต้ม โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเทก่อน อุ้ย พวกนี้คืองามแท้ อุ้ย คักหลาย คักหลาย เบิดแหละสองต้น ต้นบ่พอมาก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ไปขอซื้อแล้ว นี่กองจุนพูนบัดนี้ จัดการเลยไอ้ซี่ มาผู้สาวมาเฮ็ดบักแงวซอยนะผู้สาว <laughs> ว่าจะได้เฮ็ดแล้วยีข่อยแล้วไปเนี่ย
ยังไปขายน้ำแข็งใสให้เขาก่อน
โอ้ ยังขายน้ำแข็งใสอีก เอามา เดี๋ยวรถเขาสิมาฮับพี่น้องครับ รถแฟลตนะครับ ส่งแฟลตให้พี่น้องนะครับ สีเหลืองๆ ส่งเคอรี่บ่ไหวพี่น้องครับ ค่าส่งแพง แพงกว่านะครับ ก็เลยสิส่งเป็นแฟลตนี่ละเอานะครับ เพราะว่าโทรบอกเพิ่นแล้ว เพิ่นสิเอารถมาฮับเอาเลยนะครับ มันมีหลายกล่อง นี่ครับพี่น้องครับ เรียงกันไว้อยู่นี่ ใจเย็นนะพี่น้องเด้อ มื้ออื่นมื้อฮือบ่ได้จังสิฮอดนะครับ สำหรับบักแงว บ่เน่าบ่เหี่ยวดอกพี่น้อง ยังสดๆ ตึงๆ อยู่ครับเนี่ย นี่นะครับ งามๆ เลยครับ บักแงว แงวหวานอมเปรี้ยว ลงแต่ต้นใหม่ๆ หมาดๆ ใบยังสะเตรียมอยู่นี่ครับพี่น้องเอ้ย พออยู่ดอกบาดนี้เนาะ หลายเจ้าเด้ บ่ทันได้รับก็มีพี่น้องทักเข้ามานะครับ ไปขึ้นบักแงวอยู่ว่าหั่นนะครับ ไปเอาบักแงวเฮาแต่มา เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย หารายได้เสริมช่วงโควิดนะครับ อ้าว เอ้า น้ำมันยังผู้ใดนั่นยาย อึบ นี่ อ้าว เรียบร้อย เป็นภูเขาเหล่ากาเลย โอ้ย ภูเขาบักแงวพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่กว่าเก่าต้นนี่ ภูเขาบักแงว <laughs> มา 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 เห็นบักแงวอยู่ไสบอกกันเด้อ สิไปเอา นี่เด้ นี่ส่งให้พี่น้องนี่ เอเล่อยู่เนี่ย จ้า ได้ครับ ได้ครับ เอา ยาวยาวยาว ไอ้ซี่เอ๋ย โอ้ย พวกนี้มาตึงแต่เป็น อดใจรอนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังสิส่งนะครับ ถ้ารถเพิ่นมาฮับนะครับ กำลังสิซ่อมบักแงวใส่ลังนะครับ แล้วก็สิไปไล่รายชื่อพี่น้องที่ทักทายเข้ามา บ่ว่าสิเป็นไลน์ เป็นเฟซนะครับ เดี๋ยวจะเราสินำทักเบิ่งนะครับ โอ้ นางเอกไอเฮ็ดก็เป็นตัวนี้ โอ้ ซ่อมบักแงวก็เป็น โพ้นน่ะ กองจูนพูน เออ กวยอยู่ กวยอยู่ จะมีผู้ใดมากินล่ะบัดนี้ ตำบักหุ่งบักแงวไอ้เนี่ย มาแม่แต้ม มาตำบักหุ่งเนาะ ใส่ผักขาก็จะมีผักขาว่างั้น มากินครับแม่ มา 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 ตำบักหุ่ง มีหอยนางรมด้วยตัวนี้ โอ้ย มาเป็นตาสวด หัวกระบอกออก โอ้ย ตำกุ้งสดมานะ มา มา สวด สวด ดึก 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 กินข้าวจะค่ำก่อนพี่น้องเอ๋ย อ่ะ อู้ แมงวัน แมงวัน ขออนุญาตกินข้าวก่อนสักครู่หนึ่ง แล้วก็จะมาทำหมากแงวต่อ มื้อแลงเพิ่นก็สิมาเอานะครับ รถมาฮับเอาก็สิส่งให้พี่น้องนะครับ อาจสิครบแน่บ่ครบแน่นะครับ คันบ่ครบก็มื้ออื่นสิส่งให้อีกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บักแงวได้มาส่ำนี้เบิดแล้วนะครับ ประมาณ 40 โลนี่แหละครับ ตอนนี้อยู่ในลังนี่ก็ประมาณ 30 โล ตอนนี้บักแงว 70 โลพี่น้องครับ ตามออเดอร์นะครับผม อ่ะ ขออนุญาตบาดคำกินข้าวก่อนบัดนี้ ทำต่อไปนะจ๊ะ เหรัญญิกน้อย ขึ้นหา จิ้มริมดีแท้ มาเด้อ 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 อ่ะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องครับผม จวดจวด